สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะครับผมวันพรุ่งนี้นะฮะก็จะเป็นวัน Community Day นะฮะวันนี้นะวันที่ผมอัดอยู่นะฮะเป็นวัน Community Day แบบเขาเรียกว่าอะไรแบบเก็บตกนะฮะซ่อมซ่อมนะฮะเป็นงานซ่อมของไดโน่นะครับก็วันพรุ่งนี้นะฮะวันอาทิตย์นะครับที่สิบเจ็ดนะฮะกรกฎาคมนะครับอ่าก็จะเป็น Community Day อ่า Community Day Starry นะครับผมก็อ่าเวลาจะเริ่มนะฮะ สิบเอ็ดโมงจนถึง สองโมงบ่ายสองโมงนะครับก็จะปล่อย Starry ออกมานะครับไอ้เจ้าโปเกมอนนกกิ้งโครงนี่นะฮะปล่อยมาเยอะเลยนะฮะทั่วโลกเลยนะครับแล้วก็พิเศษนะฮะ lure module จะอยู่ได้สามชั่วโมงนะฮะน้ำหอมจะอยู่ได้สามชั่วโมงนะครับน้ำหอมเนี่ยต้องเดินนะครับถึงจะออกตัวนะฮะส่วน lure module ใช้กระเสาอยู่ใต้เสาใช้ได้เลยนะครับแล้วโบนัสนะครับอ่าโบนัสจะเอ่อ เอ็กซ์ พี จะคูณสามนะครับถ้าเปิด Lucky Egg ก็จะคูณเข้าไปเป็นหกนะนะฮะอืมใครอยากได้ เอ็กซ์ พี ก็เปิดเยอะๆนะครับแล้วนะครับพัฒนาร่างนะฮะจากอ่า Staravia นะครับไปเป็น Staraptor นะครับจะได้ท่าพิเศษนะฮะท่ากัสนะครับท่านี้เป็นท่าแรงนะครับก็อาจจะทำให้ตัวนี้น่าสนใจมากขึ้นนะครับน่าสนใจมากขึ้นแล้วก็จะปล่อย shiny นะฮะทุก Community Day จะปล่อย shiny นะฮะ rate shiny จะสูงคือมีโอกาสได้ทุกคนแหละครับถ้าจับเยอะนะครับจับเยอะได้อ่าอะไรนะ shiny เยอะนะครับเสร็จแล้วก็มานั่งลบกัน <laughs> ก็ไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมเยอะแยะครับขายก็ไม่ได้ <laughs> เพราะตัวนี้มันปล่อย Community Day ได้ทีเป็นสิบนะครับอ่ะแล้วก็การกลายร่างนะฮะ Starry นะฮะไปเป็นร่างที่สองนะครับจะใช้ยี่สิบห้า candy นะครับแล้วจากร่างที่สองไปร่างที่สามจะหนึ่งร้อย candy นะครับอ่าแล้วก็ Exclusive Move บอกไปแล้วเนาะตัวนี้น่าจะดีนะครับอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับการพัฒนาร่างจากร่างที่สองเป็นร่างที่สามเพื่อรับท่าพิเศษเนี่ยนะฮะก็จะทำได้ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงจนถึงหนึ่งทุ่มเลยนะครับแต่ว่าการปล่อย Starry ออกมาเยอะๆเนี่ยนะครับจะจะจะอยู่แค่สามชั่วโมงคือ สิบเอ็ดโมงถึงสองโมงนะครับแต่ว่าพัฒนาร่างเพื่อเอาท่าได้ถึงหนึ่งทุ่มอันนี้ดีมากนะครับ ได้ candy คูณสองด้วยนะครับ เออ candy คูณสองอะไรข้างบนอะไรอ๋อ เอ็ก พี จากการจับ ได้ candy คูณสองนะฮะ candy เอ็ก แอล คูณสองนะฮะ แล้วก็นะครับ เอ่อ Special Trade นะครับ ก็คือจะ trade อ่าแบบพิเศษได้หนึ่งครั้ง บวกอีกหนึ่งครั้งนะฮะ จากปกติจะ trade แบบ trade shiny trade ตัวไม่มี trade อ่าอะไรนะ เอ่อโปเกมอนที่เป็นโปเกมอนในตำนานเนี่ยจะ trade ได้วันละครั้งก็จะเพิ่มอีกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ trade จะลด Stardust ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีนี่ฮะ ตั๋ว สิบเก้า บาทนะครับ บ้านเราจะเป็น สิบเก้า บาทนะ ไอ้สีชมพูนะฮะ สามารถซื้อได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะครับ ก็จะมี quest มาให้ quest ส่วนใหญ่ก็จะแจกของนะฮะ แจกไข่บ้าง แจกที่ฟักไข่บ้างนะฮะ แจกลัวบ้างนะฮะ แล้วก็มีจะมาให้จับนะฮะ น้องตาลี่นะฮะ บางทีก็มีให้จับจนถึงร่างสามเลยนะครับ ตั๋วเนี่ยจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้นะครับ มันเป็นแค่ quest นะครับ แต่ผมปกติผมซื้ออยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปนะฮะ โปเกมอนจะได้น้องสตารี่มาห้าตัวนะครับ แล้วก็จะมีสติกเกอร์พิเศษนะจ๊ะ แล้วช่วงเวลาพิเศษนะครับ ตั้งแต่สองโมงนะฮะ หลังจากที่เขาไม่ปล่อยสตารี่แล้วนะฮะ จนถึงหนึ่งทุ่มเนี่ยนะครับ ก็ไอ้ร่างสองนะฮะ สตาร์ลาเอ่อสตาสตาลาเวียป่ะครับ อ่า ก็จะมาเป็นบอสสี่ดาวนะครับ บอสสี่ดาว น่าจะตีลงง่ายนะ ซึ่งจะต้องตีใต้ยิมเท่านั้นนะฮะ คือใช้บัตรสีส้มกับสีเขียวเท่านั้นตีนะครับ รีโมทไม่ได้นะจ๊ะ นะฮะ แล้วถ้าเราเอาชนะไอ้ตัวนี้ได้นะฮะ สตาเวียได้นะครับ ตรงใต้ยิมนะฮะ ในระยะจากยิม สามร้อย เมตรเนี่ยนะฮะ จะมีสตารี่เกิด สามสิบ นาที อ่า เจ๋งฮะ เออ Community Day เขามีอย่างนี้ Community Day เขามีอย่างนี้แล้วนะฮะ อีกหน่อยก็จะเป็นอย่างนี้แล้วนะครับ แล้วก็ Group Play Bonus นะครับ ก็คือถ้าเราไปเล่นกันที่เสาใดเสาหนึ่งเยอะๆเนี่ยนะครับ จะได้ เอ็กซ์ พี คูณสี่นะครับ แล้วก็ได้โบนัสอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ระยะเวลาแค่ สามสิบ นาทีนะฮะ อันนี้ข้อมูลจากรีเจนนะครับลีมาเปรูอ่ะ ประมาณนั้นครับ ทุก Community Day จะเหมือนกันหมดนะครับ ก็ถ้าร่างที่สามนะฮะ Star Raptor พอดีผมไม่ได้ขึ้นกราฟิกนะฮะ พอดีวันนี้ผมต้องไปต่างจังหวัดด้วยนะฮะ จริงๆ ตอนปล่อยคลิปเนี่ยผมอยู่ต่างจังหวัดนะครับ Star Raptor นะครับ ก็อ่าถ้าได้ท่า Gust มาเนี่ยนะครับ น่าจะดี แล้วก็ถ้าชาร์จก็เลือกเป็น Brave Bird กับ Close Combat แล้วกัน นะครับ Brave Bird ภาษาไทยน่าจะ Brave Bird นะ Close Combat ก็น่าจะ Close Combat นะครับ ถ้า Gust ผมไม่รู้ครับ ก็จะเป็น Exclusive นะ ประมาณนั้นประมาณนั้นนะครับ อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ สิบเอ็ดโมงจนถึงสองโมงจับนะฮะ แล้วหลังจากสองโมงไปนะครับ ไปตีบอสก็ได้นะครับ ไปตีบอสก็ได้ แล้วก็โวหรือว่า trade ก็ได้ เพราะฉะนั้นช่วงสามชั่วโมงแรกเนี่ยนะครับ สิบเอ็ดโมงจนถึงสองบ่ายสองโมงเนี่ย พยายามจับให้เยอะที่สุดครับ เพื่ออะไรเพื่อจะได้เอามา trade นะฮะ ในชั่วโมงหลังแล้วก็พัฒนาร่างได้นะครับ อย่าเพิ่งไปพัฒนาร่าง นอกจากถ้าใครมีตัวที่แบบ เอ้ย ฉันต้องการพัฒนาร่างรออยู่แล้วก็ได้ ไม่มีปัญหานะครับ แต่ถ้าเป็นผมผมก็จะช่วง สิบเอ็ดโมงจนถึงสองโมงนี่จับแม่งอย่างเดียวเลยครับนะฮะ แล้วหลังจากสองโมงปุ๊บหมดกิจกรรมปุ๊บก็ trade นะฮะ พัฒนาร่าง ตีบงตีบอสว่าไปประมาณนั้นนะครับ ส่วนไอ้ Special Research เนี่ยก็ทำน่าจะเสร็จไม่ยากอะครับนะฮะ โอเคนะฮะ น่าจะประมาณนี้นะฮะ ตอนปล่อยคลิปผมน่าจะอยู่ต่างจังหวัดนะฮะ พอดีมางานดำนะฮะ ก็อาจจะไม่ได้ทำคลิปว่าบัตรชมพูเนี่ย มันมี quest อะไรบ้างนะครับ กิจกรรมนี้เล่นฟรีนะฮะ บัตรชมพูเนี่ยจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ได้แล้วแต่นะครับผม โอเคนะฮะสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ ผมขออวยพรนะฮะให้ทุกคนได้ใช้หนี้ ไอ วี ร้อยกันเลยนะครับผม โอเค ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะนะฮะสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ